เจอเพี้ยนไอ้เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน เพี้ยนบักลาต้นน่ะเพี้ยนบักลา เพี้ยนบักลาต้นน่ะ ข้าวตอกมาเยือนสถานที่เดิม
เฮ้ย
แฮะ
ได้
ไม่ได้นะ เพี้ยนบักลาบ่น่ะเพี้ยนบักลาบ่
ไม่ได้ลูก
ใช่ไหม ไม่ใช่นั่นน่ะ ไม่ใช่เพี้ยนแล้วนะ แล้วยืนดูน้องยืนมองพอตอกตอกก็มอง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะ พี่เขานาพี่เขานา บักลาทักทายยังวะ ทักทายดิ มันต้องเข้าใกล้ๆดิป้าป๋า มึงมาได้ดอก ไปบักลาเดี๋ยวนี้บักลาไปแป๊บเดียว มาได้มาได้ <laughs> พี่เขาก็ไม่ยอม เขาต่อก็ไม่ยอม บักลาเขาไปทักทายซื่อๆดิ ไม่ได้บักลาหัวดี ตอนนี้เขาตอกอยู่ที่เดิมนะพี่ๆสนามโดดร่มลพบุรี ที่เดิมที่คุ้นเคยไม่ได้มานานแล้ว วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะมากเขามา ปิกนอกปิกนิก บักลาไปทักทายดิวะมาได้ครับมาได้ มาได้ครับ โอ้ยขอไป ไปแป๊บเดียว เราไม่ได้เอาเชือกมาต่ออีกเส้นนะ มันก็เลยจะสั้นหน่อย เพราะก็ไม่ได้คิดจะมาตรงนี้ผ่านมาก็เลยแวะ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 เฉยๆแวะซื่อๆนะพี่น้อง ให้บักลาสำรวจ อืม อืม ฮะมีกินบักลาบังบัง อยากอยากไปหา ไปไม่ได้หรอกไปไม่ได้ อืมกินกลิ่นคุณมันหายหมดแล้ว เพราะคุณไม่ได้มานาน หลาทักทายเพี้ยนกับบ่ได้เว้ยโอ้ยจากแม่นี่หยังเว้ยช่างมันดึงบักหลาเด้อ มามีกับบ่ปล่อยป้าป้ากับบ่ปล่อย กินบักหลาก็หาย บักหลาบ่ได้มาโดนกินเลยหายดิ หย่อนเชือก ฮะเสียงยังวะ เสียงยังวะ ไปไหนวะ ไปไหนแล้ววะ มองหาบ่เห็นเนี่ย อยู่ไหนวะ อ้าวมนุษย์เด็ก <laughs>